สวัสดีปีใหม่นะครับโอ้วันนี้นะครับก็มาทำธุระในเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ รถติดมากเลยนะครับโอ้จากบ้านกรวดมาบุรีรัมย์นะครับ ช่วงประโคนชัยนะครับรถติดเมื่อกี้นะครับเกือบชั่วโมงนะครับ ถึงสนามช้างนะครับ พอดีนะครับ สนามช้างนะครับในเมืองบุรีรัมย์นะครับช่วงนี้นะครับมีงานกาชาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มตั้งแต่24ถึง31นะครับ งานกาชาดนะครับแล้วก็พอดีนะครับกับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่ ใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับต่างอำเภอนะครับต่างจังหวัดนะครับใกล้ใกล้ๆนะครับตอนนี้มาเที่ยวได้เลยนะครับนี่สนามช้างนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับมีทั้งไดโนเสาร์นะครับนี่ โอ้นี่นะครับคลึกครื้นนะครับในเมือง โอ้ รถคันนี้ทำไมมันเบียดมาเงี้ย ทะเบียนกทมด้วย รถเยอะนะครับนี่โอ้ พี่ๆน้องๆเรากลับมาจากกรุงเทพนะครับชลบุรีระยอง นะครับ รถเยอะนะครับโอ้มา เรียกได้ว่าติดในประโคนชัยเมื่อกี้นะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ กว่าจะผ่านจากบ้านกรวดนะครับผ่านมาทางบุรีรัมย์นะครับข้ามทางสาย24นะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้รถติดนานพอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าเกือบปวดขี้ปวดเยี่ยวกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ตอนนี้เข้าในตัวเมืองนะครับ มาซื้ออะไรนะครับวันนี้มาซื้อของชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นของแกรนฟิราโนพอดีนะครับเทียบรุ่นไม่มีเท่ากับของรุ่นอื่นเลยนะครับ ชิ้นเดียวนะครับก็เลยต้องวิ่งมาในเมืองนะครับ วันนี้ต้องลองไปดูสยามยนต์ก่อนนะครับ ว่า มีแบบไหนนะครับ เดียวนะครับวันนี้เจ้ากุ้ยเจ้าปอนชวนตั้งแต่เช้าว่าจะมาผลสุดท้ายไม่ได้มานะครับ เมื่อวานนะครับเจ้ากุ้ยเจ้าปอนผมนะครับก็ไปรายงานตัวนะครับ ที่ศาลนะครับ ไม่ทราบว่ามีเรื่องราวอะไรนะครับก็ไม่รู้นะครับเด็กๆพวกนี้ดื้อจริงๆเลยนะครับเด็กกระโปรงผม โอ้ ตอนนี้เข้าในเมืองนะครับ นี่นะครับ รถเยอะนะครับตอนนี้ เริ่มกลับมาจากในเมืองใหญ่นะครับกรุงเทพมหานครนะครับเยอะเลยนะครับเมื่อเช้าที่บ้านกรวด บ้านผมนะครับโอ้รถเยอะนะครับตั้งแต่ตี 3นะครับตี 4ตี 5นะครับแต่รถนะครับทยอยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ช่วงประมาณตี 3ตี 4นะครับโอ้เสียงรถนะครับไม่ขาดสายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแยกไฟแดงนะครับเรือนจำนะครับนี่นะครับ มาไฟแดงตรงนี้นะครับไม่ติดนะครับถ้าออกชิดซ้ายนะครับผ่านตลอดถ้าสองเลนด้านนู้นนะครับเลนกลางกับเลนขวานะครับรับรองนะครับติด เราโยกมาฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับช่วงนี้ก็หนาวเนาะ นะครับ นานๆได้เข้าเมืองนะครับก็ขับรถก็จะงอกแงกงอกแงกหน่อยนะครับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับไปถึง ร้านนะครับไปถึง store นะครับของ สยามยนต์นะครับก็ จะถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูอีกทีนะครับโอ้ตอนนี้ก็ถึงศาลากลางตอนนี้ก็ถึงวงเวียนนะครับวงเวียนช้างนะครับ นี่นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมถ่ายให้ดูนะครับถ่ายดูประจำแล้วนะครับสำหรับวงเวียนช้างตรงนี้นะครับรอหนึ่งนะครับนี่สวยงามนะครับ นี่ ชึบนี่เอาเบรกก่อน ชึบ รถข้างในวงเวียนไป ไปเรานี่นะครับวงเวียนช้างโอ้ เด็กนักศึกษานะครับวันนี้มาทำความสะอาดนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับนี่ ปิดทองนะครับ ทีนี้เราก็เข้าในตัวเมืองนะครับ โอ้วันนี้นั่งโมคนเดียวนะครับ เพิ่งแต่หายนะครับปวดขานะครับหลังจากที่รถนะครับล้มทับนะครับโอ้ เจ็บมาเกือบครึ่งเดือนนะครับเดินเขมวเดินเข้าใครเดินขยกขยกนะครับเดินโอ้ไม่ค่อยคล่องนะครับกระเพลกกระเพลกนะครับโอ้เรียกไม่ถูกสักที ตอนนี้เข้าในตัวเมืองนะครับจังหวัดนะครับบุรีรัมย์ มาคนเดียวนะครับวันนี้ นี่ ข้างหน้านะครับสีฟ้านะครับก็เป็นศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมจะเลี้ยวขวานะครับ ทันหรือเปล่า ทัน ไม่ทันทันนะครับ7 นาที 7 วิ ขวานะครับ ชืบ เดี๋ยวถึงร้านถึงสโตร์ไงเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนหัวเขียวบุรีรัมย์นี่นะครับ สยามยนต์นะครับโอ้ที่นี่นะครับเรียกได้ว่าอะไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่นี่หมดนะครับสำหรับอีสานตอนล่างนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ลงไปซื้อก่อนนะครับ ตอนนี้ เราได้มาแล้วนะครับนี่ ทีนี้เรามาแกะดูกันพลาดกันนะครับเนื่องจากว่าเรา อยู่ไกลนะครับเราอยู่ตั้งอำเภอบ้านกรวดอันนี้บุรีรัมย์นะครับระยะทางก็60กว่ากิโลนะฮะ เป็น ผมใช้ของแท้นะครับเมื่อกี้ของธรรมดานะครับอยู่ประมาณ400กว่าบาทตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับ ยามาฮ่า ชุด แกรนฟิลาโนนะครับ ก้อนคราจานแกนฟิลาโนแท้ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปิดไฟนี้ก่อนโอ้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่นะครับ ต้องใช้ของแท้นะครับ ของธรรมดาผมไม่ใช้นะครับเนื่องจากว่ารถใช้งานหนักนะครับ นี่นะครับน่าจะโอเคนะครับเท่ากันนะครับของมันไม่พลาดแน่นอนนะครับ นี่ นะครับ โอเคเราได้ของแล้วเรา go to บ้านกรวดคืนทีนี้กลับบ้านคืนนะครับทีนี้เราไปประกอบนะครับ โอเค หลังจากที่ เดินทางนะครับมาแล้ว30นาทีนะครับจากตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ผมก็ถึงสี่แยกประโคนชัยนะครับนี่หลังจากที่เมื่อเช้านะครับติดตรงนี้นะครับ30นาทีนะครับระยะทางประมาณเกือบ1กิโลนะครับ จากแยกไฟแดงตรงนี้นะครับไปทางฝั่งแยกไฟแดง ข้ามไปฟากหนึ่งของบ้านผมนะครับใช้เวลา30นาทีนะครับตอนนี้นะครับเรามาดูกันว่า ขากลับนะครับจะกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงนะครับ ทางสายตรงก็เป็นแยก24นะครับ ขณะนี้เวลานะครับ 12.44 นะครับ เที่ยง 44 นาทีนะครับ คอยดูนะครับว่า จะข้ามนะครับแยกตรงนี้นะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับกี่นาทีนะครับเมื่อเช้านะครับ30นาที นะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางคนเดียวนะครับ วันนี้วันที่27นะครับก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับปีใหม่27 27นะครับวันนี้เป็นวันพุธ28วันพฤหัส29วันศุกร์นะครับ30วันเสาร์31วันอาทิตย์1วันจันทร์นะครับใช่หรือเปล่าใช่เนาะ โอ้ตอนนี้นะครับก็ ฝั่งทางนู้นนะครับนู่นฝั่งทางนู้นนะครับโอ้โหรถติดนะครับฝั่งมาจากทางโคราชนะครับ ติดเป็นแถวยาวเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูนะครับเดี๋ยวผมรายงานนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอโอ้เขียวแล้วนะครับยังเอาไป เขียวพอดีนะครับคอยดูจะขับเคลื่อนไปได้ ไกลแค่ไหนนะครับ เอาเขียวแล้วไป จืบโอ้ดีใจนะครับเขียว เมื่อเช้านะครับโอ้ย ไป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 เร็ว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  วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ที่สุดเร็วเข้า ชึบชึบชึบนี่ฝั่งนี้นะครับดูนะครับนี่ ติดนะครับแถวยาวนะครับมาจากกทมนะครับ เราไปฝั่งนี้บ้านเราโอ้ท่านจราจรนะครับคอยกดนะครับนี่ ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับเนื่องจากว่า วันธรรมดานะครับก็เปิดอัตโนมัติ วันเทศกาลวันนี้โอ้ตอนมานะครับเราไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปยูเทิร์นนะครับ ฝั่งทางเลยโลตัสไปหน่อยแล้วก็กลับมาคืนนะครับแต่ช่วงที่ติดตรงนี้นะครับโอ้โหนานนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ติดอัมพาตเลยนะครับตรงนี้ ติดไปจนถึงหน้าโรงเรียนตอนก่อนยูเทิร์นนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับคือในตัวเมืองประโคนชัยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณ20กว่าปีนะครับเขาจะทำถนนใหม่นะครับก็ได้มีการเวนคืนนะครับ แต่ชาวบ้านนะครับไม่ยอมนะครับเนื่องจากว่าขี้เกียจไปอยู่ทางที่ รัฐนะครับเวนให้คืนนะครับเวนคืนนะครับก็เลย ต้องมาอยู่เหมือนเดิมนะครับขยายนะครับทางไม่ได้นะครับสมัยนั้นนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับที่ทอมเตอร์ประโคนชัย เป็นวัยรุ่นที่นี่โตที่นี่นะครับ หลังจากอยู่ที่นี่นะครับก็อายุประมาณ21ปีก็ไปอยู่บ้านกวดนะครับ เลิกทหารเสร็จก็ไปเปิดร้านนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าโล่งนะครับ เมื่อเช้านะครับโอ้แน่นเลยนะครับ นี่วันนี้โล่งโอ้ โอเคโอเคตอนนี้โล่งนะครับ แสดงว่าเมื่อเช้าที่ติดนะครับเนื่องจากว่ารถนะครับที่ไหลมาจากทางกรุงเทพ ออกมาช่วงกลางคืนนะครับก็มาแออัดช่วงเช้าสายๆหน่อยก็ นี่ อาจจะโล่งนิดหนึ่งนะครับคอยดูช่วงเย็นนะครับกับพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็น่าจะ ตึ๊บอีกเหมือนเดิมนะครับ รถเริ่มทยอยมาแล้วนะครับวันนี้27นะครับ ก็จะมีไฟแดงนะครับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยโล่งนะครับ ปล่อยโล่งนะครับ ปล่อยโล่งนะครับ ไปดูซ้ายดูขวาก่อนนะครับพี่ใหญ่ นี่นะครับก็อย่างว่านะครับมีซ้ายมีขวานะครับมีติด โอเคนะครับก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวไปเจอกันบ้านกวดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของช่างทีนนะครับ กับเจ้ายามาฮ่าแกรนฟิราโน มาเรามาดูกันทางนี้ มา โอ้ยไม่ใช่นี่ช่างใหญ่ เราประกบ แกรนฟิราโน เป่าทำความสะอาดให้ด้วยนะจ๊ะ เอาไปโอเค ประกบเรียบร้อยไป ไปเลยไปเลย ทำความสะอาดให้หน่อยนะจ๊ะล้างให้สะอาดแล้วก็ประกบให้เลย
พ่อต้องจับนี่
อ้าว โอเค เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เงียบกริบเลยนะครับนี่ ก็โอเคนะครับ สำหรับเจ้ายามาฮ่าแกรนฟิราโนคันนี้นะครับนี่ ใช้ไปใช้มานะครับคลาสก้อนก็หมดนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับก็รอท่านเจ้าของมารับรถนะครับพร้อมส่งงานนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ